ถูกคนละล้านคิดดูลูกศิษย์ ถูกคนละล้านซื้อตัวละพันคูณพัน สวัสดี FC อาจารย์นอตตี้ที่รักอย่างเป็นทางการทุกคนนะครับเข้ามาแล้วอาจารย์ไม่ขออะไรเลยใครรักใครศรัทธาอาจารย์ขอคนละ2แชร์นะครับเพราะว่าเพจเรามันโดนปิดกั้นนะครับคนดูมันจะน้อยๆหน่อยเวลาแชร์ไม่ค่อยมีแล้วก็ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะต่อไปอาจารย์จะเล่นเพจนี้เป็นเพจหลักเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะลูกศิษย์ทุกคนนะครับ อาจารย์จับเวลาก่อนนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับทำไมเวลาใน มันเอาปากกากระดาษขึ้นมาสำหรับ1 มีนานะครับงวดที่16 กุมภาที่ผ่านมานะครับ เลขลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเลขที่ออกก็คือ603อาจารย์นอตตี้ให้603วันนี้มีลูกศิษย์มาแก้บนเดินทางมาทั่วประเทศเชื่อไหมว่าเมื่อวานลูกศิษย์มาจากปัตตานีโอ้โห สุดยอดบารมีวันนี้มาจากทางกรุงเทพมาจากทางสิงห์บุรี ถูก 80,000 กว่าบาท ถูกตัวละ100แล้วก็ถูกโต๊ะด้วยก็เลยได้ 80,000 กว่า แล้วก็จากเยอรมนีถูกไป หลักล้าน คนละ 1.5 ล้าน 1.2 ล้าน เยอะครับตอนงวดนี้ปลดหนี้ไป ลูกศิษย์ FC ผมปลดหนี้ไปครึ่งประเทศเมื่อวานผมไปแวะที่ย่าโม ที่โคราชปรากฏว่ามี FC ลูกศิษย์มารอให้การต้อนรับเยอะมากนะครับก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกคน <coughs> ไม่ว่าจะวัดบ้านไร่ก็มีมา โคราชก็มาแล้วก็ งานแม่น้ำหนึ่งก็มีนะครับกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนสวัสดีพี่ศิรินยาสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเข้ามาแชร์ช่วยอาจารย์หน่อยมันจะขึ้นผู้แชร์ด้วยนะครับใครแชร์วันนี้ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ มีแขกมากบ่ เจ็บท้องอะครับ ก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่ส่งมาให้อาจารย์นะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมารอเลยหลายคนถามอาการอาจารย์ว่าดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วไปเศร้าเจ็บท้องแล้วไป ผมก็ยังเจ็บอยู่นะครับยังเจ็บอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเดิม คิดฮอดอ.น๊อตตี้ค่ะเช่นกันนะครับสุขภาพแข็งแรงตอนนี้ก็เจ็บอีกแล้วไลฟ์สดปุ๊บเจ็บปั๊บเลย นะครับมัน น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทานข้าวไม่ตรงเวลาวันนั้นคิดว่าเป็นไส้ติ่งแล้ว คิดว่าเนี่ยไส้ติ่งแน่นอนแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ถ้าเป็นไส้ติ่งป่านนี้มันแตกไปแล้ว นะครับมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับหนึ่งทานข้าวไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลา เวลาเขาให้กินไม่กินเวลาเขาไม่ให้กินเสือกไปกินคนดูจะ 5,000 แล้วขอบคุณครับแชร์ให้หน่อยให้คนถึง 5,000 หน่อยเร็ว นะครับมันก็เลยเป็นประมาณนี้แล้วก็กดติดตามเพจใหม่ให้ด้วยนะอาจารย์ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วครับวันนี้ก็รับแขกได้วันนี้ลูกศิษย์มาเยี่ยมก็เยอะอยู่นะครับเมื่อวานไปโคราชก็เยอะเยอะเหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับอาจารย์ยังมั่นใจว่าวันที่1เนี่ย 1 มีนาเนี่ย ยังไงก็มานะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดสรุปให้อีกทีตอนเย็นเนาะ เอาไหมเดี๋ยวตอนเย็นมาไลฟ์สดสรุปแนวทาง1 มีนาให้แต่วันนี้ขอพูดเรื่องลาวกับฮานอยก่อนนะครับพูดให้ฟังนะครับ เนาะเดี๋ยวตอนเย็นจะมาสรุปรทบให้รทบก็รัฐบาลไทยลอตเตอรี่นั่นแหละนะครับ ผมไปที่วัดหลวงพ่อคูณนะ วัดบ้านไร่ นะครับโคราช รู้ไหมผมไปเหมาลอตเตอรี่มาเยอะเลยนะครับเหมาลอตเตอรี่มาเลขที่ผมได้นะครับลอตเตอรี่นะมันไม่ได้อยู่นี่ จะได้66กับ62เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแชร์ให้ด้วยใครเข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะครับฝากแชร์ด้วยฝากกดติดตามเพจด้วย เพจจริงจะเล่นเพจนี้เท่านั้น ได้962มา2ใบ อ่ะขอพูดจะถึง ลอตเตอรี่หวยมันจะออกแล้ว ผมขอพูดเรื่องรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ก่อนแล้วกันอยากฟังไหมอ่ะใครอยากฟังคอมเมนต์มาหน่อยครับอ่ะแชร์ให้ด้วยคนดู 5,400 แล้วแชร์ให้หน่อยใครอยากฟัง1 มีนาเนี่ยว่าผมจะซื้อตัวไหน คุณจะเอาตัวไหนเดี๋ยวผมพาไปดูกระดานด้วยอ่ะ ใครอยากได้วันที่1นะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดแล้ววันนี้จะพูดเรื่อง วันที่1มีนาเพราะว่าเนื่องจากวันที่16กุมภา ลูกศิษย์ปลดหนี้ทั่วประเทศ603ตรงๆเน้นๆนะครับ
ฝากสปอนเซอร์เลย
เนาะงวดก่อนใครถูกกับอาจารย์บ้าง ไหนๆผมขอถามหน่อยนะครับ ถ้ามาแล้วโอเคงวดก่อนใครถูกกับอาจารย์บ้างครับคอมเมนต์หน่อยใครถูก603บ้าง นะครับอย่าเพิ่งออกไปนะแชร์ให้ด้วยยังไงขอคนละ2แชร์ งวดก่อนใครถูกกับอาจารย์บ้าง นะครับ โอ้ถูกนะครับใครถูกใครอยากถูกแชร์แล้วก็ดูให้จบนะครับไลฟ์สดนี้ใครไม่ว่างแชร์ไปหน้าเพจแล้วก็ค่อยมาดูย้อนหลัง ถูก603ค่ะ ถูกค่ะถูก5บาทถูก30ค่ะ ถูก30บาทค่ะโอ้โหคนถูกเยอะมากงวดนี้คนถูกเยอะจริง ถูก10บาทค่ะ ถูกตรงๆ20จ้ะ ถูก2ตัว03ค่ะ ถูก603 10บาทค่ะถูกค่ะ603ถูก10บาทค่ะ นะครับถูก20ถูก100ถูก603ค่ะ ถูก603 20ค่ะ ถูกทุกคนเลยแชร์ให้ด้วยนะครับเข้ามาใหม่แชร์ให้ด้วยนะครับส่วนมากได้ตรงถูก500ค่ะถูกทั้งบนทั้งล่าง ถูก603 100คูณ100ค่ะโอ้โห ได้เงินเป็นแสน เพราะว่ามันตัวตรงนะที่อาจารย์ให้60 63 30 60 63 03แชร์ให้ด้วยครับคนดู 6,200 นะครับ ออนอนให้แม่นๆนะครับโอเค อยากไปหาอาจารย์มาได้ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านอาจารย์เป็นที่ท่องเที่ยวระดับประเทศชื่อว่าตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อตสร้างไปแล้วมากกว่า20ล้านมาชมได้ อาจารย์นอตตี้ถามว่าให้แม่นไหมปีนี้3ตัวแตก2รอบแล้วรอบแรกคือ303รอบต่อมาคือ603ตรงทั้งนั้นไม่ได้โต๊ดให้ตรงบางงวดก็ไม่เข้าก็มี บางงวดก็เข้าแค่2ตัวอันนี้ต้องบอกตรงๆสวัสดีลิลลี่ ต้องบอกตรงๆถูก603 3,000คูณ 3,000 ได้กี่บาทปะ พี่คนนี้ถูก 3,000 คูณ 3,000 ลูกศิษย์เห็นไหมใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่ากลุ่มนะเดี๋ยวจะเพจจะทักแชทไปหาแล้วก็บูชาตามนั้นเลย
2.7 ล้าน
2.7 ล้านนะครับ3ตัวมันได้เท่าไหร่ได้750เงินดิ
ไม่ถ้ารัฐบาลน่ะมัน900
บอพี่คนนี้ถูก 3,000 นะครับได้ประมาณ2 ล้านนี่แหละ
นอกจากที่ไปซื้อข้างนอกนั่นเลย700นะ
เดี๋ยว บอกรัฐบาลลอตเตอรี่ สักนิดหน่อยแล้วก็ ตอนเย็นจะสรุปให้อีกรอบเนาะเดี๋ยวพาไปเดินไปดูกระดานกันเลย รัฐบาลเนี่ย ผมพูดจากใจผมเลยนะครับ ด้วยเซนส์หรือสัญชาตญาณ งวดนี้มันเด่น6มันเด่น6ผมชอบที่สุด อยู่2คู่ คือ66แล้วก็62ไปกลับบนล่างเลย ถ้า3ตัวผมชอบ9 6 2 6 9 6 9 6 2แล้วก็6 9 6อันนี้คือลอตเตอรี่นะครับ มันต้องตัดทุกตำแหน่งต้องตัด 6 6 6 2 9 9 9 2 6 9มันต้องตัดให้ครบ เวลาเล่น รับรองไม่ผิดหวัง3ตัวมีลุ้นอีกตัวหนึ่ง3ตัวที่ผมติดมาก็คือ695ให้ติดไว้ด้วย กันตายเขาเรียกกันหลวมกันหลุดนะ เผื่อมันจะไปออกตัวนี้เหมือนงวดก่อนเราติด600ไปโอเค เม็ดเดียวก็6962เนี่ยชอบที่สุด อยู่นะครับ เนี่ยอันนี้กระดานวิบวับ แคปไว้ก็ได้อะแคปไว้ให้หน่อยเร็ว แคปให้หน่อยอาจจะลายตานิดนึงแคปเอาแล้วกันเห็นไหมมันมี695ด้วยเห็นไหม มันมีตัดให้ทุกตัวเลยเห็นไหม99ก็มีเนี่ยแคปกระดานนี้ไว้แล้ว แชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะที่อวยพรให้อาจารย์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยขอบคุณที่ ไปไหนมาไหนก็ทักทายขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับแคปหรือยัง แคปแล้วพิมพ์เลข6มาครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนแคปเสร็จแล้ว คนดูวันนี้เยอะนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณด้วย เดี๋ยวตอนเย็นเราสรุปอีกทีหนึ่งรับรอง ปึ้งปังปึ้งปัง ผมจะมาวิเคราะห์สดๆไงตอนเย็นพร้อมจุดธูปด้วย แคปหรือยังพิมพ์6มาหน่อย แพ้ผู้หญิงกินป่นกบแพ้ผู้หญิงกินลาบเท้า <laughs> มกรากุมภามีนามีนาเมษา โอเคนะครับแคปแล้วอันนี้คือตำหนักนะครับ